เอาสองคำรวมกัน จากคำว่า brother บวกกับ coach
ศิลปินในตัวแรกเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเต็มที่กับโอกาส
ชิก PROXIE ก็โทรหาพี่ได้นะฮะ
สวัสดีทุกคน วันนี้ฤกษ์งามยามดีวันที่ 28 เมษายน 2565 นะคะ เราจะพาทุกคนไป ดู stage debut ของวง PROXIE นะคะ เป็นวงใน เครือค่ายของพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ค่ะ เป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าขาดสมาชิก PROXIE ก็โทรหาพี่ได้นะฮะ
<laughs> อาจจะเป็นคนที่7
ใช่แต่เข่าพี่ไม่ค่อยดีนะ <laughs> นะก็ congratulations น้องๆทุกคนนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่อนันดาครับผมโอ้ครับเชิญครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ขอให้น้องๆทำให้เต็มที่ครับ วันนี้ก็เป็นวันของน้องๆ ก็ขอให้โชคดี ขอให้ น้องๆไปให้ไกลที่สุดให้ประสบความสำเร็จให้มากที่สุด ผมก็อยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคน PROXIE ครับ
ครับผมขอบคุณโอ้ครับพี่ติ๊กครับเชิญครับ
ครับผมมาถึงวันนี้ได้นะครับ ต้องบอกว่าขอบคุณในความอดทนของน้องๆ PROXIE รวมถึงของน้องๆ The Brothers ทุกคนด้วยนะครับ
ความรู้สึกนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณ แฟนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มาดูพวกเรา PROXIE นะครับ จริงๆแล้วพวกเราก็ได้ซุ่มซ้อมเพลงนี้มาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่จะได้ปล่อยเพลงนี้ให้ทุกคนได้ดูสักที
ทางด้านซ้ายมือของตัวเองเราจะเห็นบูธของสิงห์อยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปรับเครื่องดื่มจากสิงห์ได้เลยนะครับ ตรงด้านข้างเวทีนะครับ ทางด้านซ้ายเนาะยังไงตอนนี้ก็ต้องขอขอบ
วิกเตอร์ วิกเตอร์ วิกเตอร์เก่งมาก อังลี อีกที วิกเตอร์ลูก เก่งมาก เก่งมาก รักนะ วิกเตอร์ลูกระวัง PROXIE เก่งมาก วิกเตอร์ วิกเตอร์ จบไปแล้วนะสำหรับวันนี้ที่พาไป สยามเพื่อที่จะไปวันเดบิวต์ไปเปิดตัวเดบิวต์ของวง PROXIE นะคะ หลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามวง PROXIE ด้วยนะคะ ใน Channel bROTHER MUSIC นะคะ จะมีทั้งเพลงและคอนเทนต์มากมาย ลองไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันก็ได้นะคะ แล้วก็อยากจะฝากถึงวง PROXIE ว่า หลังจากนี้เราจะเดินไปด้วยกันนะ การรอของเรามันสิ้นสุดลงแล้วจริงๆ สู้ๆครับทุกคน บ๊ายบาย